ครับก็เท่าที่ศึกษามาก็ทราบว่าวัคซีนมี 3 อย่าง อย่างแรกคือเชื้อตาย เช่นซีโนแวคซีโนฟาร์มซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่าที่เราเคยมีมานานแล้วนะครับ ก็เข้าใจว่าจะมีความปลอดภัยมากกว่าอย่างอื่น อย่างที่ 2 เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเอาเชื้อเป็นฝ่าไปกับไวรัสตัวอื่นที่ทำมันแล้วขยายตัวไม่ได้ เช่นแอสตราเซเนกาหรือจอห์นสันจอห์นสัน อย่างที่ 3 mRNA เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูงในขณะนี้นะครับ สำหรับผมเลยจุดที่ต้องวิตกกังวลแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรมากนัก ก็เพียงแค่นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ งดแอลกอฮอล์ชากาแฟ งดออกกำลังกายหนักๆแค่นั้นเองครับ ใหม่ๆนะกังวลพอไปสักระยะหนึ่งมันชินแล้วนะครับ จากการศึกษาเพราะว่าคนที่แพ้จริงๆมีไม่มาก เราเชื่อว่าเราไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้กังวลอะไร ก็ตื่นเต้นพอประมาณ กลัวว่าคิวจะหลุดอีก กลัวว่าคนจะเยอะนะครับ ซึ่งก็เป็นตามคาดคนเยอะมากที่สนใจไปฉีดวัคซีน ครับผมเป็นข้าราชการตำรวจมาก่อนนะครับ คุ้นเคยกับโรงพยาบาลตำรวจเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ มีการประกันที่พร้อมทั้งบุคลากรการแพทย์ทั้งพยาบาล ทุกคนมีความพร้อมอยู่แล้วครับ ตอนนี้ฉีดมา3 วันแล้ว ไม่พบว่ามีอาการข้างเคียงอะไรเลย อย่างมากก็ปวดตึงๆ ตรงจุดที่ฉีด แล้วก็รู้สึกเหมือนจะเคลื่อนตัวเล็กน้อยแค่นั้นเองครับสำหรับผมไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยครับ งดออกกำลังกายหนักๆงดแอลกอฮอล์ชากาแฟ สักระยะหนึ่งแค่นี้ครับ ครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนกันให้หมดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ตามที่ท่านจะชอบท่านเลือกได้นะครับ อยากจะให้ฉีดกันมากๆ ฉีดกันครบทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นการป้องกันตัวท่านเอง ป้องกันบุคคลที่รักในครอบครัว ป้องกันการติดเชื้อในสังคม ซึ่งฉีดแล้ว ก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตปกติได้ เศรษฐกิจเดินหน้าได้ เหมือนอย่างที่เคยเป็นมานะครับ ไม่มีผลข้างเคียงเลย มีแต่คนจะมาเคียงข้างท่านมากขึ้น เชื่อผมนะครับ